วิชากล้าหาญเราจะมานี่นี่แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สายฟ้าโอเคได้แล้วก็ครู
นี่ค่ะใครจำคุณไปเล่ดองได้
มา เราจะมาดูอบอบ
นี่ค่ะใครจำคุณไปเล่ดองได้เมื่อวานนี้หัวแตกเลยอ่ะดูสิ
เอ ใช้ดูโดนตบหัวหัวแตกเลยนะคะทุกคน
เดี๋ยวไปเล่เอาคืนมาให้เบิ้งด้วยไปเล่ดอง
เนี่ยหัวแตกเลยนะคะ
มาเล่วันนี้จะมาเล่นเข็ดตำปัดกันค่ะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวไปหาไม้มาคนละชิ้นปะ
มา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 
เขตปากมี เขต
มา มามา มา เยอะนะ
เขตปากมีสองตัวอ้าวพายา
เข็ดตำปัด
ผมเห็น
เขตปากมีสองตัวนะทุกคน
วันนี้เราจะมาเล่นเข็ดตำปัดที่สุดในโลกกันนะคะ
เขตปากมีสองคน
ใช่แล้ว
ไอ้เขตไม่ใช่คนเขตปากมีสองตัว
ไม่ ใช่แล้วเพื่อเราจะมาเล่นกัน
เอามานี่เอามานี่ ขึ้นมาแล้ว
มันขึ้นมาแล้วนะครับมันขึ้นมา
เอามานี่เอามานี่เอามา
แม่แม่มันท่าตรงนี้มันท่าตรงนี้
โคตรใกล้เลยอีดอก
เดี๋ยวมา นี่โคตรใกล้เลยนะครับคุณผู้ชม มันโคตรใกล้เลยนะจริงไหม นี่ทำไมวะอันนี้เขาเรียกเด็ก
มันมีสองตัวอีกตัวหนึ่งหาย ดูดู I am the streaming
ถ้าดึงก้อนดึงกูก้อน
น้ำลงแล้ว พี่แม่
มา แล้ว
ปัดขึ้นปัด
อุ้ย
ก็นี่ไง นี่ที่มัน ที่มัน
อ้าว โอ้โหมันอยู่แค่เลย
เมื่อกี้คนจานเลย
นี่นี่อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มัน
เฮ้ยเกี้มันเป็นกระเทย
เฮ้ยเกียแตก ไอ้โหเฮ้ยเกียแตกมาสูง เฮ้ย
โอ้ยกันจะปาดผู้ชมมาผู้ชมมาอยู่ตรงนี้กัน มา ไอ้เธอจะปาดมา
พี่ฟ้าโคตรไกลเลย
ไอ้เธอ
ฟ้าเอาลงฟ้าเอาลงฟ้ามันลง เอาขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูหน่อย พอแล้วอย่าไกลไหล
ตัวพี่ก็ยากแล้วตัวพี่ก็ยากเลยตัว
โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว